พวงประดิษฐ์มีอายุหลายปี ขยายพันธุ์ด้วยวิธีตอนกิ่งและปักชำ ปักชำประมาณ หก เดือน ถึงจะนำลงดินปลูกได้ พวงประดิษฐ์ชอบแดดจัด เกิดได้ในดินทุกชนิด แต่ชอบที่สุดก็คือดินร่วนซุย ควรที่จะทำซุ้มให้แข็งแรง เพื่อรองรับซุ้มพวงประดิษฐ์ พวงประดิษฐ์จะออกดอกช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้าน พวงประดิษฐ์มีชื่อเรียกตามท้องถิ่นอื่นๆ ได้หลายชื่อ เช่น เครือออน ออนแดง ค้างเบี้ย พลูหีบ ล้วงสุ่มขาว ล้วงสุ่มตัวผู้ สะแกบ งวงชุม จังบั่ง ท้องปลิง สังขยา พญาโจร กาบงใต้ พวงประดิษฐ์นิยมปลูกให้เลื้อยตามรั้วบ้าน หรือทำซุ้มที่แข็งแรงให้พวงประดิษฐ์เลื้อยไต่ตามซุ้ม ตกแต่งบ้านจะสวยงามมาก สรรพคุณของพวงประดิษฐ์ นำใบหรือทั้งต้น มาคั้นแล้วก็ต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ไอ รักษาโรคทางเดินปัสสาวะ ขับปัสสาวะ ป้องกันการอักเสบจากตะขาบแมลงป่อง แมลงมีพิษกัดต่อย นอกจากนี้นำมาน้ำที่ต้มแล้วนำมาดื่มแก้อาการปวดเมื่อยเอกสารอ้างอิง พวงประดิษฐ์หรือเครือออน หนังสือสมุนไพรพื้นบ้านล้านนา หนังสือพันไม้ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เล่มที่สอง